3 ดาว 1 ตัวมันไม่พอ ก็ทำ3ตัวไปเลยละกัน ในเกมนี้ผมเริ่มมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดี มีตัวเลือกให้เล่นเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าว่ามันมีตาบูมบอทผมจึงตัดสินใจเล่นบูมบอทเพราะว่าบูมบอทเนี่ยมันกินกับอะไรก็อร่อย ในด่าน 2-5 มียอเดิลมาให้ผมเลือก ผมจึงเจอ direction ของเกมนี้ นั่นคือการเล่นเวก้าบูมบอทในด่าน 5-5 ผมทำเวก้า 3 ดาวตัวแรกได้ พร้อมกับอีกตัวที่ได้จาก augment ที่ 2 คือการแยกร่างตัวละครที่เลือดเยอะที่สุด ในช่วงท้ายของเกมเวก้าเนี่ยผมขาดอีกไม่กี่ตัว แต่เกมเนี่ยจะจบก่อนอย่างแน่นอน ผมจึงต้องถอดเวก้า 3 ดาวออก เพื่อตั้งใจแพ้แล้วก็ยื้อเกมต่อไป สุดท้ายผมได้เวก้า 3 ดาวตัวที่ 3 มา และนี่ก็คือผลลัพธ์ของมัน